ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ วันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับ ตอนนี้ ต้นโคโลคาเซีย ฟาโลแมสของเรานะครับ ตอนนี้ ออกไหลแล้วนะครับ นะครับ สองเดือนนะครับ สองเดือนกว่า สองเดือนสิบวัน ออกไหลแล้วสองไหลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ไหลเขายาวขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ ลำต้นของเขา หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ โตเร็วมาก มี สี่ใบกำลังออกใหม่นะครับ นี่ อันนี้ชำจากข้อนะครับชำจากข้อไหล นะครับ ใบใหม่เขากำลังกลางนะครับ ผมจะให้ดูไหลนะครับ นี่นะครับ นี่ ไหลที่หนึ่งนะครับ นี่ไหลที่สองหลังจากที่ผมคุยเจอนะครับ คุยเจอไหลที่สองนะครับ นี่ ท่านใดสนใจนะครับ สนใจ ต้นไม้ โคโลคาเซียนะครับ ฟาโลแมสนะครับ สนใจจับจองได้ inbox เข้ามาครับ inbox เข้ามานะนะครับ inbox เข้ามา จับจองได้นะครับ แต่ผมจะต้องจะตัดเนี่ยจะตัดจะตัดให้เนี่ย ต้องให้แทงใบ นะครับ แทงใบ สองถึงสาม ใบก่อนนะครับ ผมถึงจะตัดให้ลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจ inbox มาได้ตอนนี้มีสองละนะครับ นี่ นะครับ รากเดินดีมาก คือสองไหลแล้ว เอ้ยสอง สองเดือนเนี่ย ออกไหลสอง สองไหลนะครับ นี่ ก็คือ คุ้มอะครับ คุ้มเลยนะครับสองไหลก็คืนทุนละเนาะ นี่ นี่เขายังไม่แก่มากนะครับเนี่ยใบมันยังไม่แก่มาก ถ้าใบแก่เนี่ยสวยนะครับ ลำต้นก็พอสมควรเนาะแต่ว่าต้นนี้ถือว่าให้ผลผลิตเร็วมากนะครับ ให้ผลผลิตเร็วมาก ท่านใดสนใจ inbox เข้ามาเลยนะครับนี่ จองไว้ก่อนครับ จะไม่ตัดตอนนี้นะครับ จะตัดตอนที่เขาแทงใบ สองถึงสาม ใบนะครับ เอาแบบสมบูรณ์เลย นะครับ เอาสมบูรณ์เลย เนาะ นี่ โอเคครับ ผมก็มีหลายต้นหลายต้นอยู่นี่ก็ สายดำทั้งนั้นเลย นะครับ เดี๋ยวนี่ก็ออกไหลแล้ว นี่เมจิก นะครับเมจิก นี่ก็พร้อมขยายนะครับ นี่ ปลูกต้นไม้แล้วได้อะไรได้ความสุขครับ Black Coral นี่ก็เริ่มแทงหน่อแล้วนะครับ Black Coral Black Coral ก็เริ่มแทงหน่อแล้ว ตาหน่อเริ่มนานแล้วนะครับ Runner นี่ Black Coral นะครับ Black Coral Runner โอเค นี่ครับ อย่าลืมนะครับใครสนใจ inbox เข้ามาเลยนะครับ มีแค่สองนะครับตอนนี้ จำกัดนะครับจำกัดจำกัดเดี๋ยว ออกอีกจะ จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ผมสวัสดีครับ